สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับ เราจะมารีวิวรถ แครี่นะครับผม คันนี้นะครับผม ปี 15 นะครับผมรถมือเดียวมือแรกป้ายแดงนะครับเพิ่งวิ่งแค่ 22,000 กว่าโลเท่านั้นนะครับผม เป็นรถบ้านแท้นะครับ ไม่แท้แน่นอนนะครับผม เบาะเดิมๆนะครับผม ไม่มีขาดนะครับผม รถไม่เคยทำสีนะครับน็อตไม่ขยับ 20,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะครับผมคันนี้ สีเดิมๆทั้งคันเลยครับ ตัว L อยู่นะครับผมน็อตไม่มีขยับ รถสวยมากเลยครับคันนี้ คันหน้าจะเป็นสีเทานะครับไม่ใช่สีขาวนะครับสติกเกอร์อยู่นะครับผม เครื่องมือแม่แรงครบนะครับ ตัว R อยู่นะครับผม น็อตไม่ขยับ มือเดียวป้ายแดงมาเลยนะครับผมคันนี้ สวยงามมากครับปี 15 ปลายปีนะครับพฤศจิกายนนะครับผม คันนี้ติดตั้ง LPG แล้วนะครับ ประหยัดมากเลยครับคันนี้ รถสวยครับสวยจริงๆนะน็อตไม่มีขยับนะครับผม ใหม่เอี่ยมเลยเดี๋ยวเราลองมาฟังเสียงเครื่องกันดูนะครับผม เครื่องเดินเงียบนิ่งมากเลยครับผม เครื่องดีช่วงล่างแน่นนะครับผมเพิ่งวิ่งแค่ 20,000 กว่าโล ทุกอย่างเดิมๆหมดเลยนะครับ คันนี้ปี 15 นะครับวิ่ง 20,000 กว่าโล จะแถมหลังคา ทรงฟุตทักนะครับผมสามารถเปิดได้3ด้านนะครับผม อันนี้เราแถมให้เลยครับหลังคา มีแบตเตอรี่2ลูกนะครับสำรองไฟให้เรียบร้อยนะครับ ได้ตัวรถไปก็คุ้มแล้วครับผม รถมันไม่น้อยนะครับคันนี้ ปี15ไมล์20,000 กว่าโลนะครับผมราคานะครับจะอยู่ที่ 169,000 บาทเท่านั้นนะครับผมสนใจติดต่อได้ที่เบอร์ 085-236-9000 นะครับขอบคุณมากครับ